สำหรับทิศทางราคาทองคำตลาดโลกเมื่อคืนวันอังคารนะครับ ต้องบอกว่ามีแรงขายกลับมากดดันราคาทองคำค่อนข้างแรงครับ ราคาวันนี้ปิดตลาดไปร่วงลงกว่า ยี่สิบหก เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ ทั้งนี้เนี่ยทองคำหากเทียบเป็นรายสัปดาห์ มีการอ่อนตัวลงหรือมีการปรับฐานลงกว่า สามสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ถ้าเทียบจากต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ ทองคำได้รับแรงกดดันจากกระแสการคาดการณ์ที่ว่าเฟดอาจจะเลื่อนการปรับลดอัตราดอกเบี้ยออกไปนะครับหลังจากเจ้าหน้าที่เฟดคุณคริสโตเฟอร์ วอลเลอร์ ซึ่งเป็นผู้ว่าการเฟดแล้วก็มีอิทธิพลในการกำหนดนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐนะครับ ออกมาแสดงท่าทีสนับสนุนให้เฟดตรึงดอกเบี้ยต่อไปอีกสักระยะหนึ่งเพื่อที่จะกดให้เงินเฟ้อมีสัญญาณของการชะลอตัวลงครับ ทั้งนี้เนี่ยคุณวอลเลอร์มองว่าแม้ว่าปีนี้จะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงนะครับ แต่การปรับลดอัตราดอกเบี้ยจะไม่เกิดขึ้นภายในระยะเวลาอันใกล้และการปรับลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ยก็จะไม่ได้เกิดขึ้นเยอะๆหรือเกิดการลดดอกเบี้ยลงมากๆนะครับ การแสดงท่าทีดังกล่าวเป็นสัญญาณตัวหนึ่งครับที่มองว่าเฟดอาจจะยังไม่ได้ปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงภายในระยะเวลาอันใกล้ และก็จำนวนการปรับลดอัตราดอกเบี้ยของปีนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้สูงเหมือนกับที่ตลาดคาดการณ์หรือประเมินไว้นะครับ ปัจจัยดังกล่าวไปส่งผลต่อโปรแกรมเฟดวอททูที่สะท้อนให้เห็นการคาดการณ์เกี่ยวกับอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐในอนาคตพบว่านักลงทุนลดการคาดการณ์ว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยในเดือนมีนาคมจาก เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เหลือประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ แล้วก็มีการคาดการณ์ว่าปี สองพันยี่สิบสี่ ปีนี้นะครับ ที่เฟดจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงถึง เจ็ด ครั้ง ก็เหลือการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงเพียงแค่ หก ครั้งเท่านั้นครับ ปัจจัยดังกล่าวเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กลับเข้ามาดันให้ดอลลาร์แข็งค่าขึ้นนะครับ แล้วก็ดันบอนด์ยิลด์หรืออัตราผลตอบแทนในตลาดพันธบัตรของสหรัฐให้มีสัญญาณของการขยับหรือปรับตัวขึ้นเหนือระดับ สี่เปอร์เซ็นต์ แนวโน้มดังกล่าวจึงกลับไปดันให้ดอลลาร์กลับมาแข็งค่า และกดดันราคาทองคำอ่อนตัวหรือมีการย่อตัวลงมาครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ต้องบอกว่าในส่วนของแนวโน้มหรือโมเมนตัมของตัวราคาทองคำเนี่ยยังคงถูกกดดันจากตลาดพันธบัตรทั่วโลกที่เริ่มมีสัญญาณของการขยับขึ้นในตัวบอนด์ยิลด์หรือในตัวอัตราผลตอบแทนนะครับ เราจะเห็นว่า บอนด์ยิลด์ในฝั่งยุโรปก็มีการเร่งตัวหรือมีสัญญาณของการขยับขึ้นมา ส่วนหนึ่งเนี่ยก็มาจากธนาคารกลางยุโรปหรือ อี ซี บี เริ่มมีการส่งสัญญาณนะครับว่าในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้อาจจะไม่มีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงเลย ทั้งนี้เนี่ยการส่งสัญญาณในลักษณะดังกล่าว ก็เลยทำให้อัตราดอกเบี้ยในตลาดพันธบัตรในฝั่งยุโรปเร่งตัวหรือมีการปรับตัวขึ้นด้วยครับ พอบอนด์ยิลด์ในฝั่งยุโรปขยับขึ้น ก็หนุนให้บอนด์ยิลด์ในฝั่งสหรัฐและก็ในหลายๆประเทศขยับขึ้นตามนะครับ ก็เลยเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กดดันทองคำ เพราะว่าทองคำไม่ชอบทิศทางอัตราดอกเบี้ยในตลาดเงินตลาดทุนที่เร่งตัวขึ้นนะครับ สัญญาณและทิศทางดังกล่าวก็เลยทำให้ภาพของทองคำในรายสัปดาห์นะครับ ยังมีแนวโน้มหรือมีโมเมนตัมที่เป็นลักษณะของการแกว่งตัวในกรอบในทิศทาง sideway down อยู่ครับ อย่างไรก็ตามนะครับ อยากจะให้นักลงทุนจับตาดูนะครับ ในสัปดาห์นี้จะยังมีเจ้าหน้าที่เฟดหรือผู้ว่าการเฟดจะมีการออกมากล่าวสุนทรพจน์อีกสองท่านนะครับ ทางนี้เนี่ยจะมีคุณไมเคิลบาร์แล้วก็คุณมิเชลโวแมนซึ่งทั้งสองท่านเป็นผู้ว่าการเฟดนะครับ แล้วก็ค่อนข้างมีอิทธิพลในการกำหนดนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐ ถ้าทั้งสองท่านมีการออกมาส่งสัญญาณทิศทางเดียวกับคุณคริสโตเฟอร์วอลเลอร์นะครับ ก็อาจจะเป็นปัจจัยกลับมากดดันในส่วนของทองคำเพิ่มเติมครับ นอกจากนี้ภาพรวมของเศรษฐกิจจีนณปัจจุบันนะครับ เป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ยังคงกลับเข้ามากดดันทองคำเพิ่มเติมครับ เช้าวันพุธนี้เราเห็นการเปิดเผยตัวเลข จี ดี พี หรือผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศของจีนนะครับ ยอดค้าปลีกและก็อัตราการว่างงาน พบว่าตัวเลขเนี่ยมีสัญญาณของออกมาต่ำกว่าที่ตลาดคาดการณ์หรือประเมินเอาไว้นะครับ สะท้อนให้เห็นว่าทิศทางโดยรวมของเศรษฐกิจจีนยังคงมีความเปราะบาง และก็ยังคงมีความอ่อนแออยู่นะครับ สัญญาณดังกล่าวเนี่ยเลยเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้นักลงทุนมีการประเมินหรือมีการคาดการณ์นะครับว่าแรงซื้อทองคำที่เป็น physical demand หรือเป็นแรงซื้อทองคำที่เป็น physical นะครับจากทางฝั่งจีน ซึ่งเป็นผู้บริโภคทองคำอันดับหนึ่งของโลกเนี่ยอาจมีสัญญาณของการชะลอตัว หรือมีสัญญาณของการ drop ตัวลงตามภาพรวมของเศรษฐกิจจีนนะครับ และยิ่งจีนเปิดเผยภาพเศรษฐกิจหรือตัวเลขเศรษฐกิจที่ย่ำแย่ด้วย ก็ยิ่งทำให้เงินหยวนของจีนมีสัญญาณของการอ่อนค่านะครับ การอ่อนค่าของเงินหยวนของจีนเนี่ยเป็นปัจจัยที่ทำให้คนจีนซื้อทองคำแพงขึ้น เหมือนกับเงินบาทของไทยที่อ่อนนะครับ ก็ทำให้ทองไทยเนี่ยมีระดับราคาที่อยู่ในระดับสูงนะครับ ความกังวลในลักษณะดังกล่าว ก็ถือว่ายังคงเป็นปัจจัยที่ยังคงกดดันการปรับตัวขึ้นของทองคำในช่วงนี้อยู่ครับ อย่างไรก็ตามต้องบอกว่าทองคำก็ยังคงได้รับแรงหนุนนะครับจากการเปิดเผยผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนในฝั่งสหรัฐโดยเฉพาะกลุ่มธนาคารมีสัญญาณย่ำแย่หรือสะท้อนให้เห็นถึงความเสี่ยงของภาคระบบการเงินของทางฝั่งสหรัฐโดยเฉพาะระบบธนาคารนะครับแล้วก็เป็นปัจจัยที่กลับไปกดดันตลาดหุ้นวอลล์สตรีทของสหรัฐให้ปรับฐานแล้วก็ร่วงลงจนเป็นแรงหนุนหรือแรงพยุงในส่วนของตัวทองคำไว้นะครับทางนี้เนี่ยหุ้น Morgan Stanley นะครับปรับลงถึง สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ สู่ระดับต่ำสุดในรอบหนึ่งเดือนนะครับหลังจากการเปิดเผยผลประกอบการที่ออกมาย่ำแย่หรือต่ำกว่าที่คาดการไว้ครับแล้วก็หุ้น Boeing ก็มีการปิดลบประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ สู่ระดับต่ำสุดในรอบสองเดือนหลังจากมีการเปิดเผยว่าสำนักงานการบินแห่งชาติสหรัฐหรือ เอฟ เอ เอ ประกาศขยายเวลาห้ามบินขึ้นหรือห้ามใช้เครื่องบิน Boeing เจ็ดสามเจ็ด แม็ก ไนน์ นะครับอย่างไม่มีกำหนดภาพในลักษณะดังกล่าวเนี่ยก็เลยทำให้เกิดความผันผวนในตลาดหุ้นนะครับซึ่งถือว่าเป็นสินทรัพย์เสี่ยงและก็สร้างแรงซื้อกลับเข้ามาหนุนหรือพยุงในส่วนของทองคำเอาไว้ครับ อย่างไรก็ตามนะครับในส่วนของการเปิดเผยหรือการรายงานตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐในสัปดาห์นี้ก็ถือว่ายังคงมีความสำคัญนะครับ YLG อยากจะให้จับตาดูการเปิดเผยยอดค้าปลีกที่จะมีการเปิดเผยในคืนวันพุธนี้ช่วงเวลา สองทุ่มสามสิบนาทีถ้าตัวเลขออกมาย่ำแย่จะเป็นปัจจัยบวกหนุนหรือดันให้ทองคำ rebound ขึ้นแต่ว่าถ้าตัวเลขออกมาดีหรือออกมาสูงกว่าที่คาดการเอาไว้นะครับทองคำอาจอ่อนตัวหรืออาจมีโอกาสปรับฐานลงต่อได้ครับคืนวันพุธนี้ช่วงเวลาประมาณตีสองตามเวลาประเทศไทยนะครับก็จะมีการเปิดเผยรายงานสรุปภาวะเศรษฐกิจหรือว่าเบสบุ๊กรายงานสรุปภาวะเศรษฐกิจชุดดังกล่าวเนี่ยถือว่าเป็นรายงานในรูปแบบของ paper ที่เฟดจะใช้ในการกำหนดนโยบายการเงินในการประชุมวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนี้นะครับซึ่งข้อมูลชุดดังกล่าวจะถือว่าเป็นข้อมูลที่ส่งผลต่อการคาดการณ์การกำหนดนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐในวันดังกล่าวด้วยนะครับขณะที่วันพฤหัสบดีนะครับจะมีการเปิดเผยจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานประจำสัปดาห์ดัชนีภาคการผลิตจากเฟดฟิลาเดลเฟียและก็จำนวนใบอนุญาตก่อสร้างและก็จำนวนที่อยู่อาศัยที่เริ่มก่อสร้างในเดือนธันวาคมนะครับก็จะเป็นตัวเลขตลาดแรงงานแล้วก็เป็นตัวเลขภาคอสังหาริมทรัพย์ในฝั่งสหรัฐให้ใช้หรือให้มองผ่านตัวเลขชุดดังกล่าวเพื่อประเมินแนวโน้มหรือทิศทางของเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐครับสำหรับกลยุทธ์การลงทุนนะครับ YLG ยังมองนะครับว่าภาพของทองคำเนี่ยมีลักษณะหรือมีการเคลื่อนไหวในทิศทาง sideway down ถ้าราคาทองคำ rebound หรือมีการฟื้นตัวขึ้นแล้วยังไม่ผ่านในส่วนของแนวต้านในโซน สองพัน สี่สิบสาม สองพันหกสิบสอง นะครับ ให้แบ่งทองคำออกขายเพื่อเป็นการลดความเสี่ยง การเข้าซื้อเนี่ยรอราคาอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาเข้าใกล้แนวรับสำคัญนะครับ ให้รับแรก สองพัน กับ สิบสาม เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ เป็นโลหรือเป็นระดับต่ำสุดของสัปดาห์ที่ผ่านมา แล้วก็โซน สองพัน ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับ ถ้าราคาไม่หลุดระดับดังกล่าว พอที่จะซื้อเล่นสั้น หวังทำกำไรจากการ rebound หรือการฟื้นตัวขึ้นได้นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ทิศทางหรือโมเมนตัมของตลาดหุ้นของไทย มีสัญญาณของการปรับฐานหรือมีการทิ้งตัวลง เคลื่อนไหวต่ำกว่าระดับ หนึ่งพันสี่ร้อย จุดนะครับ ทำให้ค่าเงินบาทมีสัญญาณของการกลับไปอ่อนค่าค่อนข้างมาก บาทต่อดอลลาร์เช้าวันพุธนี้นะครับ เคลื่อนไหวอยู่ที่ระดับ สามสิบห้าบาทห้าสิบ สตางค์เลยนะครับ ถือว่าเป็นการขยับอ่อนหรือเป็นลักษณะของการดีดตัวขึ้นมากว่า หกสิบ สตางค์ในสัปดาห์นี้นะครับ เราก็เลยมองว่าทองไทยเนี่ยแม้ว่า Gold Spot วันนี้จะร่วงลงถึงกว่า ยี่สิบหก เหรียญนะครับ แต่ทองไทยเช้าวันนี้เนี่ยค่อนข้างนิ่ง เพราะได้รับอานิสงส์จากเงินบาทที่อ่อนค่าหรือกลับเข้ามาประคับประคองเอาไว้นะครับ กรอบแนวต้านที่เป็นโซนขายของทองไทยนะครับ YLG ประเมินไว้ สามหมื่นสี่พันสี่ร้อย สามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาทต่อบาททองคำ เป็นโซนแบ่งขายนะครับ แนวรับแรกที่จะเข้าซื้อคืนหรือเสี่ยงซื้อเล่นสั้น อยู่ที่ระดับ สามหมื่นสามพันแปดร้อยห้าสิบ แต่ถ้ายืนไม่อยู่ชะลอการเข้าซื้อไปที่แนวรับจิตวิทยา สองพัน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก นะครับ สามหมื่นสามพันหกร้อย สามหมื่นสามพันห้าร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำ ถือว่าเป็นในส่วนของโซนแนวรับที่น่าจะมีความแข็งแกร่งมากพอนะครับ ถ้าราคาอ่อนตัวหรือมีการย่อตัวลงมา ไม่หลุดในส่วนของแนวรับระดับดังกล่าว ยังสามารถเข้าซื้อเพื่อหวังทำกำไรจากการ rebound กลับ หรือการฟื้นตัวกลับของตัวราคาทองคำในช่วงสั้นได้นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ต้องบอกว่าช่วงนี้ราคาทองคำมีความผันผวนแล้วก็มีการแกว่งตัวค่อนข้างมาก ส่วนหนึ่งเนี่ยก็มาจากประเด็นการคาดการณ์เกี่ยวกับแนวโน้มของทิศทางการกำหนดนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐนะครับ นักลงทุนเนี่ยอาจจะต้องจับตากระแสการคาดการณ์เกี่ยวกับแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยดังกล่าว เพื่อใช้ในการกำหนดทิศทางหรือแนวโน้มราคาทองคำในอนาคตนะครับ โดยดูสัญญาณจากตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐ และก็ถ้อยแถลงของเจ้าหน้าที่เฟดเพื่อใช้เป็นปัจจัยชี้นำทองคำในช่วงสั้นครับ ในช่วงนี้นะครับ YLG ก็มีโปรโมชั่นนะครับ ในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ YLG เริ่มต้นปีด้วยการเปิดตัวโคแคมเปญจับมือกับ AIS นะครับ เพื่อเปิดประสบการณ์ลงทุนการทองคำใหม่ๆ ผ่านแอปพลิเคชัน GET GOLD by YLG นะครับ ทางนี้เนี่ยสำหรับลูกค้าที่มีการใช้แอปพลิเคชันดังกล่าวในการซื้อขายทองคำนะครับ สามารถรับ AIS Point สาม ต่อได้เลย เพียงแค่กรอกโค้ด YLG AIS นะครับ โปรโมชั่นตัวนี้เนี่ยจะอยู่ไปจนถึงสิ้นเดือนมีนาคมหรือ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้นะครับ ก็ใครที่เป็นลูกค้า AIS ก็สามารถใช้โค้ดดังกล่าวเข้าซื้อทองคำได้นะครับ ก็จะรับ point จาก AIS ไป สาม ต่อเลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอให้โชคดีในการลงทุน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ